สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันเขียนหน้าจอของ iPad นะครับที่ ต้องบอกว่า ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องเสียเงินรายเดือนหรือรายปีนะครับแอปพลิเคชันนั้นนะครับมีชื่อว่า collanote นะครับมาดูครับว่ามันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ collanote นะครับนี่ ไอคอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ collanote นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะครับโดยที่ เข้าไปที่ App Store นะครับ เข้าไปที่ App Store นะครับ App Store อย่างนี้แล้วก็ กด ค้นหานะครับ ค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่า C O L L นะครับ A แล้วก็ N O T E นะครับ collanote ครับ นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับตัว แอปพลิเคชันก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นรูปปากกา สี ขาวนะครับพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับ อืม อ่าก็จะเป็นตัวนี้ครับ อ่า collanote นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองเปิดดูครับอันนี้แบบ อ่าติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเข้ามาหน้าตาก็จะ เป็นแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะนำเข้าเอกสารที่เป็น PDF นะครับที่เราจะ ใช้เรียนหรือว่าใช้สอนนะครับเหมาะกับ คุณครูกับนักศึกษานะครับ สมมุติเข้าไปนะครับกดเข้าไปในเอกสารของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ผมใช้สอนนักเรียนนะครับก็จะเป็นแคลคูลัสเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถที่จะเขียนได้เหมือนกับ อีกแอปหนึ่งนะครับที่เสียตังค์นะครับนะก็มีปากกาให้เราเลือกนะครับนี่ ปากกา แบบ หัวหมึกหลายแบบนะครับ เขียนได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับ ก็กดย้อนกลับได้เช่นเดียวกันนะครับเปลี่ยนหัวปากกาได้นะครับนี่ เราสามารถขยายเอกสารอย่างนี้ได้นะครับเปลี่ยนเป็นแนวตั้งแนวนอนได้หมดนะครับแบบนี้ก็ได้ นะครับนี่อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น แนวนอนแบบนี้นะครับ ซึ่ง สามารถที่จะบันทึกเสียงนะครับในการสอน ได้เลยนะครับถ้าใช้สอนนะครับ หรือบันทึกเสียงอาจารย์บันทึกเสียงครูเวลาเราเขียนลงไปนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็สามารถเขียนได้ ปกติเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับมีไม้บรรทัดนะครับ อย่างนี้ครับ มีปุ่มบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็ อ่ามี นี่เครื่องคิดเลขเขียนด้วยลายมือครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อ่า เรียกว่าเสร็จสรรพในที่เดียวนะครับ อ่า นี่เลยเราปิดไปได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือนะครับ อ่า ก็จะปรากฏให้เราว่าเราเรียนถึงไหนแล้วก็กด อ่า เลื่อนหน้าได้เลย อย่างรวดเร็วนะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าเป็นคุณครูครับ อันนี้สะดวกมากครับ นี่คือนาฬิกาจับเวลานะครับ นับถอยหลัง สมมุติเรา กำหนดกิจกรรมนะครับ ให้เด็กนักเรียนเขาได้ทำนะครับ ว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ นี่สมมติได้ สิบห้า นาทีเราก็กดเริ่มนับถอยหลังได้ครับ แบบนี้ครับ อ่า ก็สะท้อนหน้าจอให้ให้นักเรียนดูนะครับ อย่างนี้เลยครับ อ่า ให้เวลาทำแบบฝึกนี้กี่นาทีนะครับ เราสามารถจับได้เลยนะครับ จับเวลาได้ครับ ก็ทำได้หลากหลายวิธีครับ นี่ทำงานร่วมกันก็ได้นะครับ อ่า โน้ตทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ทุกอย่างทำได้หมดเลย สมมุติเราเขียนไปแล้วเราก็สามารถที่จะย้ายได้ เหมือนกับโปรแกรมอื่นเลยครับ เหมือนแอปอื่นเลยนะครับ อ่า สมมุติเขียนว่า M ทู พี นะครับ Math Tutor นะครับ อย่างนี้เลย นี่ อ่า เราสามารถที่จะลากรอบแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนได้ครับ อย่างนี้นะครับ นี่ หรือจะคัดลอกเป็นรูปภาพก็ได้ หรือทำซ้ำที่เราเขียนตรงนี้ก็ได้ ขยายย่อได้นะครับ แบบนี้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมฟรีที่ทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะนำมาใช้ในการเรียนการสอนได้นะครับ เพราะว่านักเรียนในปีนี้นะครับจะมีการแจกแท็บเล็ตให้กับโรงเรียนคุณภาพของแต่ละเขตนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการเรียนการสอนนะครับครูอาจจะสั่งงานนะครับ ถ้าเป็นเขียนแบบฝึกนะครับสำหรับวิชาที่เป็นแบบฝึกวิชาคณิตวิชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นการเขียนก็สามารถใช้แอปตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนแคปรูปภาพส่งหรือส่งเป็นส่งออกเป็นไฟล์ PDF ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ collanote นะครับ ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แนะนำเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย